สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวงานไหมนะคะ หลังจากที่เรารำบวงสรวงเสร็จแล้วกลางคืนเราก็มากิจกรรมงานไหมของจังหวัดขอนแก่นนะคะ เราจะไปดูร้านเด็ดร้านดังมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ไปดูกันค่ะ หุยวันนี้มีหมอลำอะไรอ่ะเขาบอกว่ามีกิจกรรมหมอลำเยอะมากเลยค่ะ นี่ก็จะของกินเยอะแยะมากเลยค่ะ นี่ขนมหม้อแกงจะเป็นขนมที่สตางค์ชอบมากเลยตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะคะเนี่ยที่แม่พามางานไหมเอาดีเอาดีเอาดี ขนมชิ้นแรกของเราก็จะได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ของโปรดสตางค์ตั้งแต่เด็ก
สามชิ้นแรก
3 ชิ้นแรกค่ะ3 ชิ้น100อุ้ยข้าวกี่ข้าวกี่สตางค์เอาข้าวกี่ไหมเอาไหม
ไม่เอามันจะอิ่มอะ
มันจะอิ่มก่อนไหมไม่เอาไหมลูก
เราก็เดินดูของกินกันไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าปีนี้ของกินเยอะมากเลย
เราเห็นอะไรก็หิวไปหมดเลยเพราะว่ามันน่าทานไปหมดเลยคนก็เยอะค่ะขอเป็นกระดูกอ่อน อร่อย ละมุนลิ้นในปากเลยป่ะเดี๋ยวเราไปต่ออีกร้านนี่ตอนนี้เราก็สั่งยำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราสั่งมา2 ยำอุ้ยน่าทานมากเลยค่ะมียำแซลมอนแล้วก็ยำกุ้งอันนี้ยำกุ้งสดนะคะ เดี๋ยวจะลองแซลมอนดูนะคะ เมื่อกี้เรากุ้งแล้วเสร็จแล้วแซลมอนว่าจะคาวไหม อร่อย แซลมอนเขาสดมากเลย งานไหมประจำปีจะจัดขึ้น ช่วงประมาณปลายพฤศจิกานะปีนี้จัดอยู่วันที่28วันที่29นะคะ29พฤศจิกา2568แต่ทุกปีทุกปีก็จะจัดปลายพฤศจิกาต้นธันวานะคะ กิจกรรมก็จะทำให้คนชาวบ้านแล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าได้มีโอกาสได้เอาสินค้ามาขายแล้วก็มา นอกเหนือจากไหมนะคะนอกเหนือจากไหมมันก็จะมีเสื้อผ้าหลากหลายซึ่งจะเป็น กิจกรรมประมาณ10 กว่าวัน ที่ชาวบ้านแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าได้มีโอกาสได้นำสินค้ามาขายแล้วก็จะอีกโซนนึงก็จะเป็นโซนไหมนะคะไหมแท้เลยค่ะเมืองขอนแก่นก็จะมีไหมแท้ๆนะคะ ของเป็นเอกลักษณ์ของงานไหมเลยนะคะก็จะเป็นมะขามหวานมะขามหวานตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งพวกไม้เป็นโต๊ะโซฟาไม้แล้วก็ราวตากผ้านะคะสิ้นสุดแล้วเราจะเดินกลับไปทางโน้นอีกทีหนึ่งนะคะ เราจะเอาสองแบบอีกแบบชุบน้ำตาลแต่เราลดเบาหวานเราก็เลยไม่ชุบน้ำตาล <laughs> แล้วก็มาเจอร้านโปรดของเรานะคะร้านมะม่วงเบาตรงนี้นะคะเราจะชอบมากเลยจะเป็นอาหารโปรดของคุณทิติเลยนะคะ
น้ำปลาหวาน
ผ่านไปครึ่งชั่วโมง เรากะละแม ร้านยั่งยืน ไม่ถั่วหนึ่งแล้วก็ถั่วหนึ่งไม่เอารสไหนคะ
แบบไม่ได้ยาว
กะละแมค่ะอ้าปากไม่ต้องจับนี่คนชิมคือคุณสตางค์ค่ะเอามาเมียว <laughs> เราต้องชิมด้วยกันนะคะนี่ของคุณแม่ อร่อย อันนี้มาตักกุ้งค่ะ <laughs> ตักแบบนี้หรือเปล่าล่ะ อย่างนี้เนาะ
ตักยังลูก เอาไปลองดู
<laughs>
โลกมาทางนี้ก็ได้นะคะ
กุ้งเต้นค่ะ นี่เป็นของชอบเยสามากเลยขนมต้ม นี่ เรากินไปตลอดทาง วันนี้ไม่ได้ทานข้าวทั้งวันก็อิ่มแล้วค่ะเพราะว่าชิม กิจกรรมวันนี้นะคะยายสามก็พามาไหว้10สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ได้นำมาตั้งอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตอนแรกอันดับแรกเราก็จะไหว้ปู่เมืองก่อนเพื่อขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกราบขอพร อันศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยค่ะก็จะมีปู่ประจักษ์แม่สองเจ้าแม่สองนางปู่แก้วนะคะแล้วก็จะถวายพวงมาลัยแล้วก็เราก็หลังจากเราถวายพวงมาลัยเสร็จแล้วก็ไปนั่งอธิษฐานจิตสวดมนต์นะคะ สาธุ สาธุ เจ้าพ่อสำริดนะคะทุกคนมาต้องมากราบไหว้เพราะว่าท่านจะบันดลบันดาลให้เราสำเร็จบือบ้านบือเมือง นี่เลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมัยเก่าๆก่อนที่จะมีองค์ปู่เมืองปัจจุบันนะคะเขาเรียก บือบ้านนะคะ สำคัญที่สุดเมืองขอนแก่นนะคะสาธุ ปู่เย็น เจ้าพ่อหลุดล้อมเจ้าพ่อเชียงแก้ว ปู่เย็น อันนี้ก็คือจะเป็นที่คนขอนแก่นบ้านชาวบ้านนครบุรีรักษ์เนี่ยเราจะต้องกราบไหว้เลยนี่ผู้ตั้ง พระนครศรีบริรักษ์ในงานบุญคุณเมืองท่านก็จะมาอยู่ตรงนี้เพราะว่าอัญเชิญมาให้คนได้กราบไหว้ให้รู้ว่าท่านเป็นผู้สร้างเมืองขอนแก่นนะคะ หลังจากที่เราไหว้10สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วเราก็จะไปร่วมพิธี สวดมนต์ทำวัดเย็นนะคะร่วมกับชาวจังหวัดขอนแก่นทั้งหมดที่มากันเยอะๆเลยแล้วก็เราก็จะ อธิษฐานจิตสวดมนต์เสร็จก็ประมาณ2 ทุ่มจากนั้นเราก็ไปเที่ยวงานไหมต่อได้เลยค่ะ เมืองขอนแก่นเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น บือบ้านแล้วก็ศาลเจ้าพ่อมอดินแดงแล้วก็เจ้าแม่สองนางซึ่งมีประวัติกันหมดเลยแต่ก็ได้กราบไหว้บูชาหลักๆที่มาขอนแก่นนี่ก็จะได้กราบไหว้เจ้าพ่อมเหสักพระนครศรีบริรักษ์อันนี้คือซึ่งมาขอนแก่นพูดแล้วก็ขนลุก <laughs> มาก็จะกราบท่านเพราะว่าเราได้มาอาศัยใบบุญของท่านแล้วก็เจ้าพ่อมเหสัก นะคะแล้วก็เจ้าพ่อมอดินแดง ที่หลักๆที่เราได้กราบซึ่งทุกปีจะมี10องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ปีนี้รู้สึกว่าทางนครขอนแก่นเขาจะอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่เยอะๆที่ทุกคนได้อยู่ด้านในเพราะคนจะไปไหว้ไม่ถึงแต่ถ้ามาอยู่ตรงนี้คนทั่วสารทิศได้กราบไหว้ทีเดียวก็เลยอัญเชิญมาทั้งหมดค่ะ ก็ทำให้เราได้บุญบารมีด้วยได้มาไหว้มาจุดเดียวแล้วก็ได้ไหว้ ครบเซตเลยและไม่ต้องขับรถไปตะเวนเพราะตรงนี้เป็นบุญใหญ่มากเลยเพราะเป็นบุญคูณเมือง เขาบอกว่าการเติมน้ำมันตะเกียงเนี่ยจะทำให้ชีวิต ไม่ขาดตกบกพร่องแล้วก็จะมีไฟตลอดเวลาไม่เหนื่อย ก็ติดทองนะคะ สาธุสาธุ
เสร็จแล้วเราก็มานั่งทำวัดเย็นเตรียมไปเที่ยวงานไหมกันต่อค่ะ แล้วก็มาแวะทำบุญเสี่ยงโชคกันนิดหน่อยนะคะ มางานไหมแล้วเราก็ต้องมาดูวิธีการทำผ้าไหมกันหน่อยค่ะ อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นการใช้สีจากใบยูคาลิปตัสนะคะ เป็นสีจากธรรมชาติในการย้อมผ้าไหมค่ะ ส่วนที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยคือการมัดหมี่นะคะ เราก็จะทำก่อนที่จะนำไปย้อมสีทำให้ผ้าไหมมีลวดลายต่างๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหนอนไหมนะคะ ที่เลี้ยงเพื่อเอารังไหมไปปั่นเป็นเส้นไหมค่ะ แล้วก็จะเป็นการใช้กี่ทอผ้าแบบดั้งเดิมเลยค่ะ
หลังจากที่ไปเดินงานไหมมาแล้วนะคะโอ้โหของกินเยอะมากแล้วก็ซื้อของใส่รถแล้วเหนื่อยมากค่ะแต่ก็สนุกค่ะงานไหมเมื่อสักครู่เราไปดูแล้วก็จะมีผ้าไหมสวยงามแล้วก็ของกินแล้วก็ของใช้มาจากทุกสารทิศเลยค่ะอร่อยอร่อยสนุกสนานรื่นเริงค่ะก่อนหน้านี้2วันที่แล้ว11องศาบรรยากาศดีมากเลยแต่วันนี้อากาศเริ่มจะร้อนแล้วค่ะถ้าใครมาจากกรุงเทพมาจากจังหวัดใกล้เคียงนะคะก็เชิญเข้าพักที่โรงแรมแมมมอสรีสอร์ทสำรองห้องพักได้ที่เพจโรงแรมแมมมอสรีสอร์ทได้เลยนะคะตื่นเช้ามาทานอาหารเช้าแบบไทยๆอร่อยๆนะคะแล้วก็จะมีกาแฟที่อร่อยที่สุดเมนู signature เยอะมากที่สุดที่ Refill Coffee อยู่ตรงข้ามโรงแรมแมมมอสรีสอร์ทท่านใดผ่านมาเชิญนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะยายสามจะพาไปอิ่มท้องอิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรรอชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะติดตามด้วยนะคะ